เร็วเร็ว
เดี๋ยวไป
เร็วอีหล่ะ
อย่าลงไป รู้เรื่อง ไป ถ่ายเลย
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดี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 
เอาดีๆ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 
ดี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  เอาดีดี
เกือบน้อง
สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันชดเชยสงกรานต์นะครับ ลูกๆหลานๆขอไหว้คุณปู่กับคุณย่านะครับ
จ้า จ้า สวัสดีจ้า
อ๋อเฮ็ดให้พรได้บัดนี้ให้พรเด้อ ฟังให้พรนะเด้อ
ฟังฟังฟังโตให้พรเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวมะเปตนังโปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพโตภะโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมา
เรียนหนังสือเก่งๆ
วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ
สาธุ
สีทองๆแล้วสิ
เอาตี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 
ที่ได้ประมาณ
อ้าวใครพระเจ้าอวยพร
พระเจ้าไว้พอพระเจ้าไว้พรครับ โอ้ย ได้ดี น้ำเงินไปกอดย่าดิกอดคุณย่า
ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มจะยิง
จี ผมก่อน
หอมคุณปู่หน่อยหอมคุณปู่หน่อย หอมคุณปู่หน่อย
หอมคุณปู่หน่อยเด้อ
จักรจีบ้าน
จะจีจะบอกว่า
จักรจีจะบอกยา
ก่อน
ยา
ก่อนมานี่ก่อนก่อน มานี่
โอ๊ย
เร็ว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  ดีดีดี กอดดีดีกอดพร้อมถ่ายรูปเดี๋ยวเร็ว
เอาหัว
มา มาเร็ว
หอม หอมคุณปู่คุณยายยัง
เร็ว
เอ้ยคุณตาคุณยายนี่ไง
เร็วละ
โอ้กินอย่าง กินคนละกินแล้วอะ
มาเห็น มา
เจนเจน
มานี่มานี่มานี่
หอมคุณปู่คุณย่าหน่อยเร็ว
หอมเลย
เนี่ยมาลูก
เจน หอมยาดู
เราหอมแล้วคุณตาคุณยายหนู หอมตาด้วย น้ำเงินหอมปู่หอมหาว่าสัน
ได้กินยัง
สามคางสามคางเจน ผักผักผัก ผัก ผัก
ผัก
ผักคุณปู่นะ สุดจำไว้ดิ ตอนปูหอมตัว
โอ้เอาละ
ทำไม
หอมคุณปู่ยัง หอมคุณปู่ยังหอมคุณปู่ยัง
เอาบัดนี้ คุณยายหอมหลานให้ดูหน่อย คุณย่าหอมหลานหน่อย
ลุก
เดี๋ยว เดี๋ยวยายหอมนะ
อย่ามาหอมนะ หน้ามันสิพุ่ง
นะ
ดูดู
จักมอง
ใครจะมองแก้ว
เร็ว
ไปให้คุณย่าหอมก่อนเหรอ
เหียเต็มหนา ที่นี่ดิมาหอมกระดูก
ให้คุณปู่หอมหรือยังให้คุณปู่หอมหรือยัง หืม
อย่าอย่า